สำหรับใครที่อยากจะขายของใน Marketplace นะคะ วิธีง่ายๆนะคะ เราก็ไปที่ Marketplace นะคะ แล้วก็มาที่คำว่าขายนะคะ แล้วก็สินค้า แล้วก็เพิ่มเครื่องหมายบวกนะคะ ปึ๊บ นะคะ สุขภาพและความงาม ปึ๊บนะคะ อันนี้ข้อดีของการทำ Marketplace นะคะ ก็คือ ช่วยให้เราเนี่ย ขายสินค้าได้เหมือนมีช็อปอยู่ทั่วประเทศนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยก็สามารถโพสต์ขายได้เลยนะคะ จุดเด่นของมันก็คือ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะขายนะคะ เราสามารถที่จะขายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ไปที่เผยแพร่จบนะคะ อันนี้ก็เป็นการขายของแบบง่ายๆนะคะ ใน Marketplace นะ อันนี้ก็สามารถขายได้ แล้วก็เหมือนวันนึงเนี่ยเราสามารถที่จะลง แต่ว่าต้องลงรูปไม่ซ้ำนะคะ ต้องถ่ายรูปใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เมื่อกี้ออฟทำลิตตะออกมานะคะ ลิตตะนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะไปขายในจังหวัดที่เราไม่อยากจะขายก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลองขายแนว นี้ขายในจังหวัดที่ออบอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อย ฟึบ ตอนนี้ออบไม่ไปที่ไหนเลยนะคะ ขายแค่ใน Marketplace อย่างเดียวนะคะ โอเค